ได้บ่
ไป
ได้สองข้างบ่หรือข้างเดียว
สองแล้ว
ลบแล้วข้างๆเลย
เออ เพิ่นเอาแนวห้องเนาะเพราะว่าย่ามันหักพี่น้องมันอ่อน มาโบกข้างห้องน้ำนี่อีกชั้นหนึ่งพอได้เนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อตอนสวยๆเนาะ สวยเติบแหละพี่น้องตอนนี้กะ พอดีทางสั่งเพิ่นมาเอาเครื่อง ไปเฮ็ดเฮือนแม่ตู้คำหั่นแหละพี่น้องเนาะ แผ่นไม้เซลล่า เอาไปใส่
เอาออกก็ที่บ่อยเขาเห็น
แป้นลมบ่ เออได้อยู่
มันเป็นยังดอก เป็นยังบ่
บ่สิเป็นหยัง
ไปขึ้นเทิงพี่จับ
ไปเอาเลยเลย ได้บ่เลย บ่ได้เอามา
ได้ขึ้นไปเสลียง
ไหน
สองคนได้บ่
เปลงก็ได้เพราะว่ามันหลายคน
อืม
ไปลงไปลง เออคุณขึ้นขึ้นกลาง
อืม
มา ไป
อ้าวคือหลาย
เอารถล้างรถล้าง
โอ้โอ้ <laughs>
เอามา
ใส่เกียร์ตั้งว่ะ
อย่าเลย <laughs>
ใส่เกียร์ยุดบ่
บ่มันอันนั้นแล้ว
มันเป็นอะไร
รถเรามันอะไรขาด
แม่นบ่
ขาดเบิด
เบรกมันบ่อยู่แล้ว
เออ
แต่ขนาด
เอาเบิดเลยบ่หรือว่าอันหนึ่ง
ดึงโค้งเลย
โอ้สบายดีเด้อ
ดึงโค้ง
มื้อนี้เพิ่นมาฮอดเฮือนพี่น้องตั้งแต่มาเฮ็ดก็ยังบ่ทันเห็นซ้ำเนาะ
เสียซอยไว้
แม่น
ส่ง
จังว่าเด็ด
ซอกหลีกได้เฮือนเฮานี่
ก็ได้เห็น
เห็นก็บ่งามแล้ว <laughs> อยู่ใกล้ป่า
ไก่ปลาก็เหมาะสมแล้วหากินหายา
ตัวนี้มาไปใส่
แม่นใกล้ใกล้ป่ามันก็สิเป็นธรรมชาติหั้นนะ
เออ
เป๊ปซี่ลงแม่เป๊ปซี่
จับก็ได้จับ
ได้บ่
ไป
ได้สองข้างบ่หรือข้างเดียว
สองแล้ว
ค่อยๆเด้อ โอเค อืม
ลบแล้วข้างๆเลย
เออ เพิ่นเอาแนวห้องเนาะเพราะว่าย่ามันหักพี่น้องมันอ่อน <laughs> กินยังมา กินยังมาเด้เนาะ
คนแจวกบ
ปลาดิโตได้แจ่วกบบ่
เดี๋ยวกบอ๋อ
แม่น ไปตลาดว่านี่ซื้อกบมา
เออ ได้กินแจ่วกบแล้วพี่น้องเอ้ย เป๊ปซี่ก็บ่ลงซ้ำนี่
ถึงอีกประมาณทางนะอีกสองแผ่นสามแผ่น
นอนอยู่สูงกะดอ ยังอยู่บ่
ล้มบ่
ไหวบ่สิเสร็จทำไว้สิย่อซอย
ไว้
ไหวบ่
โอ้คนจะเศร้าๆแล้วมันเป็นยัง
<laughs> ออกให้งานแล้ว อืม มา ย่างไปย่างไปไปตามรถตัวเอง
เอาลงลง สามแผ่นขนาด เออ ให้ลงรุมว่าผืนเทิงเอาลงรุมก่อนตีจะแผ่นสองแผ่นนะ
ล้มบ่
เอาลงทางหลุมก็ได้นะวะ
ใช้ไปเถอะ
เอาลงสองแผ่นเอาลงรุมนะเพื่อมันเตะ เออเยี่ยม
ตายจ้ะ
หนทางเขามาก็แห่งอันนั้นซ้ำเนาะ
อยู่ในห้องตื่นบ่
หอมซ้ำ
ในห้อง
มีแต่ค่อยๆไป
อืม ค่อยขี่ไปเลยทางนอก
ห้องบัว
ใส่อีกอันหนึ่งอยู่นี่ เอาใส่ตัวหลังแผ่นนึงไป ใส่ตัวนี้
คิดว่ารถพอเฒ่าอันคูนมาพี่น้องแท้ๆเพราะว่า สร้างเพิ่นมาเอาเครื่อง
มันคือตัวนั้น
อืม
ใส่กลางอันนี้
นี่จะตับ
ตับเดียว
ตับหนึ่งตับปลาย
ตับหนึ่งกับสองแผ่น ตับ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  ตับหนึ่งกับสองแผ่น
เอาตัวใดก่อนท้องแผ่นก่อน
เอาไปหมดเลย
เอาเลย
ยอมไปเลยบ่
แมนตับหนึ่งกับสองแผ่นครับเออ
บ่ฮักบ่
เอาใส่ตีน อ่ะตีนก็ได้พาเลยเอาออกนอกซะบอก โอ้ยหัวตรงกันแหละ
<laughs>
ย่างกัน
ได้ปะ
เอาได้
ได้ปะ
หมุดกระโดด
ยังปกติ
แล้วมาเลย
โอ้โห เปล่าเด้อ
ค่อยๆแล้วอย่ามันนั่นอืม
ได้ป่ะ
ฉันบ่ฮักดอก
ในนี้ย่อขึ้นนี่ไปนะสวิตช์แหละ หลายเพจเลยยาก
2 4 6 7
<laughs> นับไปนำ
ผู้ได้มาใส่ ป่านร่วม ก่อนที่เลย
ฮะ
ได้ใส่ป่านร่วม
สร้างหลายคนลืมไปแหละ <laughs> มันหลายโพด จนจำหนาบ่ได้
เอามาห่ออีกเส้นหนึ่ง
<laughs> เบิ่งเบิ่ง
เอามาห่อก่อน
เตรียมอันนั้นไหม
นอนลง
จะไปเอาหนึ่งก่อนก็ได้
บล็อกว่ะ
หลายหลายคนว่ะเพิ่นว่าไผใส่ให้จนลืมแล้วพี่น้องมัน บางทีก็แถวเฮือนแน่
บ่มีไม้แป้นเนาะ
แม่น
เอามาซุบเขาข้างหลัง
แป้นน่ะบ่มีเลยมีแต่ดินบล็อกอีหยังมีอยู่ ใครแน่เอาไปแล้วแต่เก่าย่านได้ถึกน้ำฝนพี่น้องอย่ามันหัก เฮาเอาหักษาไว้
โอ้ยยังมาอยู่กับตัวเดียวเนาะ
<laughs>
โอ้ย
ล้มบ่เออพอดีพอดีห้องเลยฮะ
โอ้ย
เราเป็นห่วงเจ้ากันเนาะ
นั่งได้บ่บัดนี้บ่ฮักบ่ตรงๆ
เอาอย่างห้องไปข้างหลัง
ถ้าว่าเอาดินบล็อกก็ได้ เอายัง
บ่ห้อง
มีไม้แป้นเนาะ
ห้อย
สูตรไปอีก
อืม
ซุบเขา
ก็ต้องสูตรมาอีกมันก็นั่ง
เออ
แป้นห้องใส่
คาบ
แม่นพอดีเลย
ใน
สูตรมาอีก
อยู่อีก อืม
บ่
พอดีครับ
ไปอีกก็ได้สัก
ลอง
อืม
เลย
โอ้ยได้อยู่ซ้ำอยู่ไปอีก
ได้แล้ว อยู่ไปพร้อม ปลาสามสี่ใส่ไม่เท่า
ไปทางไหนเอาเนาะ
ทางใหญ่แล้วยังสบาย
ทางใหญ่ทางใหญ่ได้สบายทางนี้คุ้มใช่ได้
คุ้มมันบ่หลาย
คอยไปทางใหญ่ก็ยัน
เอาเครื่องมัดไว้ดูบ่มัดบ่
รถเขาอันนั้น
มัดนั่นนะ
มาติด
อืม
เอามา
มีเสื้อ
ใส่มื้อนี้เลยบ่หรือว่ามื้อหน้าอีก
โอ้ไปไว้
เออไปเอาไปไว้เนาะ
เอา
เอาไปไหวพวกมัน
กำลัง
เออ
มันยังบ่ทันสนได้
ได้ยืนรถยืนย่างเขา
แม่น
ได้เพราะว่าคันเรื่องมันสนได้มันสิ
แม่นแหละ
ต้องเอาไปใส่กลางเอามันสุ
มันจะง่าย
เสือมัน เบิ่ง บ่ถึง
ต้นนั้นด้วยสิ
โอ้ยมัดจ่อยสิมันจึงบ่หัก
เออมัดเอาแหละมันจังบ่หัก หลายแผ่นเติบเลยพี่น้องเนาะอันนี้ก็
รถแล้ว
เอามาแต่โดนๆแล้วเนาะอันนี้ก็ได้เฮารักษาไว้ทางในเรือนถ้าว่าอยู่นอกนี่ถูกฝนแล้วมันฟู แบบมันอันนั้นขึ้นหั้นนะ
ดำบ่ยาว
ไปซื้อเพิ่นนี่ก็แพงแพงเนาะอันหนึ่งก็
โอ้ย
เบื้องที่มัน
เดี๋ยวนี้บ่กอดมัดกอด
อืม
แต่นั้นเจ็บตรงนี้บ่หักดอก
มันหนาหลายอัน
คดีค่ะ
ไปก่อนมานี่
ไปก่อนเดี๋ยวไปเพาะกันญี่ปุ่นเนาะ เพิ่นสิเอาไปลงอยู่เฮือนแม่เฒ่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
มาแกะออกบ่ออก
<laughs> เดินไม้หยังก็ไม้เอาเอิ้นว่าแผ่นเซลล่าถูกบ่โซลาร์
คืออันนั้นโซล่าเลย
โซลาร์เซลล์
มันสลัด
<laughs> ไม่โซลาร์เซลล์ ไม่โซล่าวะ โอ้ ไปไปค่อยไป งามเด้พี่น้องเอ้ยสีนี่กะแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้งามไปเด้เขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าใส่อันแป้นลมเนาะ
บ้านลม
บ้านลม ค่อยไป
เดี๋ยวให้มันวิทย์ถอย
ถอยก่อน เออ เพิ่นเอารถไถพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ยมาเอา ว้าติโต เซียนแท้เนาะ เออ ค่อยๆ โดดขึ้นเลยเนาะ มีแต่ว่าจังใดก็ไปพ้อกันอยู่เฮือนแม่เฒ่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ เพิ่นมาเอาตอนสวยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เวียกบ่หลายเพิ่นก็เลยพามาเอาก่อน ก็ดีแหละบัดนี้เนาะเพราะว่าปะไว้โดนกับพี่น้อง ย้านถูกฝนอิหยังแล้วมันสิบ่งามหั้นนะ มันฟูขึ้น
ยังมีแป้นนะที่ห้องไหม้ได้
โดย เข้าไปเฮือนแม่ตู้คำเพิ่นพู้นแหละ โดยพี่น้องเนาะมาแล้วก็พอดีมาฮอดแล้วเพิ่นมาฮอดก่อนมาฮอดเฮือนแม่เฒ่าเลยเพราะว่าเพิ่นมาทางอันทางย่างนี่แหละมันจังสิ ใกล้กว่าแล้วก็ หนทางสบายพี่น้องเนาะ ติโต หลายคู่หลายคนสบายดี
สบายดี
ให้มั่มเพิ่น
มาซอยคือเก่า
มาแม่นมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยพวกครั้งนี้ก็ปลาทองสบายดีเด้อ บ่เห็นลายมือเลยยังงามคือเก่าเนาะ
อันนี้บ่งาม
หน้าใสเด้งามเลยส่ำนี้กันเนาะสิเอาส่ำใดเนาะ
งามคือเจ้า
<laughs> เปลี่ยนยิกคิ้วเลยสบายดีวันดี ป้าได้ส่งเท่แท้เจ้านี่
งามคือเจ้าอยู่
ส่วนพระยิบบ่แล้ว
ลูกสาวหล่า ใหญ่เลยพี่น้องไอ้ผู้เบิ่งสระผมดุๆถ้าบ่อยากให้มีเฮานะ เบิ่งเฮาเพิ่นนะ
แค่ผู้โหลนเอาจังบ่มีเฮา
สระดุๆก็เศร้าแหละ
อีท่านเราโน่นมาเทศหันบือ
ผู้วงยังเบิดเลยเด้เป็นหวีแล้วก็สระเนาะ
ตาม อีท่านมาโปนี่เอานายมาเทศ
แม่เฒ่าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
ว่าได้ใบยะนางหลายเติบเนาะ
เออไปจะน่าหกมา
เด้
นั่นเด้ใน
อันนี้ก็แม่นบ่แม่เฒ่า
บ่
บ่แม่นเนาะใบตอง
ใบมัน
<laughs> บ่ แม่เฒ่าละย่างมาแล้วก็เก็บมานำทางเลยเพิ่นว่า
เก็บมานำทางเลย
มาหลินนำแม่เฒ่าปะทอง บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว ได้จักรถแล้วพื้นจ้ะนะ
แล้ววางรถตรงนี้แล้วกองไปนำ วางทางแล้วก็กองนำ
รถนะ รถนี่จะทันได้เต็ม
ยังบ่เต็มซ้ำต้องของแม่เฒ่าเนาะ
ไม่เต็มจะว่าไปตีมันนั้นได้เท่านั้นละ อย่างนี้
ตัดมือ ชื่อมันนึงนะคะ ไม้อันตกใจบ้านแล้วก็เจ็บแล้วก็ย่าพร้อมไปเต็มหมดรถซ้ำ
ระวังนะตัดไม้ใหญ่
ไม่ได้ใหญ่นะทำแขนนี่แล้วมัน
เออ
มีคือเจ้ามันจะเทิงพอดี
โอ้ย
แม่เฒ่าก็คือกันแหล้วมื้อนั้นก็แบกไม้ออกมา <laughs> จักอิหยังเกาะไว้ติ ย้านเกาะ
เออเห็น
นำโตล้ม
นะคะไปจ้าตรงนี้เท่าคนละ
อืม
เท่ากันโยมที่ฉันเข้าไปตัดตัดมาผัด ฉันออก ไปตัดอีละเท่านั้นละนี้ก็ตั้งนั่นก็งวยไปคืนก็ว่ามันก็ที่อันนี้
ไม้ทับตัวเองติ
มันบกเลย
เออ
มัน
ดีดดีดดีดหน้าผาก
จับมันนี่นะคะ ที่จะพาแต่เลยถึงได้แต่บัตร
อืม
ย่าไป
ระวังหั้นแหละ
หายัดคือมา
เออ เบิ่ง
หาที่หิน
ทางนี้ก็ไอ้วันเพิ่นผสมปูนแหละพี่น้องเจ้าเพิ่นสิก่อในไสเนาะ ปาติโต
เอามา มาใหม่
เจ้ามาฮอดก่อนเนาะซิ่งบ่
สิ่งบ่ได้
<laughs> ใส่เลขหยัง
สองสาม
เออ มาหนทางก็บ่อยากนะปานใดเนาะทางหน้าก็มีแต่คุ้มอยู่เด้อค่ะ ไปเอามาไว้พี่น้องเวลาที่ว่าเราว่างเนาะ พัฒนาไปเลยเวียกหลายแหละแฮ่งสิบ่ได้เอาเลย ไปผสมปูนไว้
ไม้ก็เบี้ยวไป
เยอะไปเอามา
ທາງຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກະເຮັດຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ເບິ່ງ ເພິ່ນໂບກອີ່ຫຍັງແຕ່ວານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເຈາະທໍ່ອີ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ທາງເທິງ ເພິ່ນມາໂບກຂ້າງຫ້ອງນ້ຳນີ້ອີກຊັ້ນໜຶ່ງພຸ້ນເດ້ເນາະ ຖ້າໃຫ້ມັນແຫ້ງ. ເບິ່ງ ບ່າວວັນທອງເພິ່ນຫາກະເຈາະວານນີ້ເນາະ ອັນນີ້ທໍ່ລວງເຂົ້າມາທາງຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນນະ. ທາງຝາເບື້ອງນັ້ນກະຊ່ວງແລງໆ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເຈາະວານນີ້ ຝົນຕົກເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ຝົນຊິຕົກແລ້ວ ພາກັນເມືອເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ຈົນຄ່ຳຊ້ຳ ແມ່ເຖົ້າກະເມືອ.
ໃສ່ສະໂພກຕັ້ງເອົາບໍ່?
ຈັກ ຍັງບໍ່ເຫັນເລີຍແຫຼະ.
ຍັງບໍ່ເຫັນ ສະໂພກບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້. ແມ່ນ ຄືຊິຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ຫັ້ນຫວາ.
ຄືບໍ່ໂບກແລ້ວເລີຍນີ້. ໂບກແລ້ວເລີຍ ໂບກແລ້ວເລີຍ.
ທາງນອກນີ້ກະເພິ່ນກະເຈາະຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເດ້ ລວງເຂົ້າກັນກັບທໍ່ຫ້ອງນ້ຳ. ເຈາະວານນີ້ຊ່ວງແລງໆເນາະ. ເຮືອນແມ່ຕູ້ຄຳເພິ່ນກະປະສົມປູນປະໄວ້ກ່ອນເນາະ. ເພິ່ນກະຊິມາໂບກຂ້າງນີ້ອີກແຫຼະພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ. ເພິ່ນເອົາມ້ານີ້ມາຕັ້ງໄວ້ແລ້ວ ໝ່ອງເພິ່ນຢຽບຂຶ້ນ ມາເຮັດມາແປງທາງໃນໃຫ້ລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ. ເພິ່ນເອົາຝານັ້ນລົງກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າເອົາມາຮອດແລ້ວກະຊິເອົາລົງໄວ້ທາງນີ້ເລີຍ. ວ້າ ກິນນ້ຳໂຖໃຫຍ່ແທ້.
ຍັງບໍ່ອີ່ມ.
ຍັງບໍ່ອີ່ມບໍ່?
ຫັກແຕ່ດົນແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນມັນຫັກແຕ່ດົນດອກ.
ມັນຫັກແຕ່ໂຊນມາ ແລ້ວເວັ້ນສວກແຜ່ນມັນຕົງກວ່າໝູ່. ຕອນມາ
ຂົນລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້. ມາໄວ້ໃນຂ້າງເຮືອນແມ່ເຖົ້ານີ້ແຫຼະ.
ມາແຕ່ພຸ້ນເຮຍນຳທາງ.
ຊິເຮຍຈັ່ງໃດ ໄມ້ມັນໜັກ ມັນເຕັງກັນໄວ້ຢູ່ທາງຝາ.
ໃຫ້ໝ່ຳເພິ່ນກໍຂົນລົງຊ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕົວສັ້ນຕົວຍາວ
ບໍ່ ໃສ່ໄດ້ເບິດ.
ໄດ້ເບິດເລີຍ ໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາຕັດໃສ່ເນາະ ບາງອັນກະ ອັນນີ້ເພິ່ນຊິໃສ່ແປ້ນລົມທາງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແປ້ນລົມບໍ່ເພິ່ນເອີ້ນເນາະ ທາງຂ້າງນີ້ແຫຼະ.
ອັນນັ້ນພໍ່ເຖົ້ານະ ອັນທີ່ງງໆ ມັນຊິບໍ່ຫັກ ມັນບໍ່ດອຍລົງ.
ມັນບໍ່ແຂງເດ້ຂອງລາວ.
ໄມ້
ມີໜາວ່າເມັດລົມຕີນນີ້ນະ.
ເອົາກ້ອງໃສ່ອັນນັ້ນ.
ໜ້າທ້າຍລົດມັນກໍຍ້ອນລົງແລ້ວມັນກໍລົງ ມັນກໍຫັກ ມັນກໍໜັກຢູ່ເທິງ.
ຍັງອີກອັນໜຶ່ງເນາະ. ພໍ່ເຖົ້າບໍ່ໄດ້ໄປຕັດໄມ້ບໍ່ຈັກມື້ນີ້.
ລາວຈຸດລາວ
ລາວປັດຖ່ານ ກໍເລີຍໄດ້ອັນນັ້ນ ລົດມາຢືມລົດໄຖເພິ່ນມາແກ່ເນາະ.
ສ່ວນເພິ່ນນັ້ນຕັດກັບເພິ່ນລາວອັນພັດຖ່ານແລ້ວ.
ເອີ
ພໍຖ່ານຍັງມັນຮູ້.
ແມ່ນເລີຍ.
ນີ້ກະ ນີ້
ຊ້ອນນັ້ນຊ້ອນມັນແຊບໆ ຍັງບໍ່ຮູ້.
ຖ້າທາງໃນມັນໄໝ້ຄົດກໍຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໄດ້ລຸກມາເບິ່ງເບິດຄືນແຫຼະ.
ຂ້ອຍຈະບໍ່ໄດ້ສູ່ຮູ້ນະ.
ຂອງເຈົ້ານະ.
ເຈົ້າເອົາອັນດິນຖົມຂອງເຈົ້າເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ມັນດຸ
ແຮງຄັກແລ້ວເອົາດິນນະ ມັນແຮງ
ມັນດຸ
ຄືຂີ້ເລື່ອຍເດ້ ດິນຖົມ. ຂຸດໄມ້ເຈົ້ານາ ເຈົ້າຕັດຂຸດໄມ້ນາແລ້ວມັນບໍ່ລຸ. ສ່ວນຫຼາຍນີ້ເຈົ້າລອງເບິ່ງໂລດນີ້ ເຈົ້າໃສ່ຂຸດໄມ້ນາໆ
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເອົາລົງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຄືຫັດອິງຕິ່ງແທ້ ຊິໄປໃສນີ້?
ມັນພໍດີຢູ່.
ເພິ່ນໂຕສັ້ນພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໄດ້ເສື້ອ ເພິ່ນໃຫ້ຈາກອັນວຽງບໍ ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນຕິ ລືມແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນໃຫ້ຊື້ ບໍ່ ເພິ່ນໃຫ້ໄດ້ໃນຖົງມາເລີຍໄດ໋ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າ ຄືວ່າວຽງຈັນນີ້ແຫຼະ ແມ່ຢູ່ວຽງມາຈາກເອື້ອຍ ງາມເນາະ ສີບົວພີ່ນ້ອງ
ຂຶ້ນຢູ່ໄດ້ສີບົວ.
ແມ່ນ ສີງາມໄດ໋ຊ່ຳນີ້ກະ. ຊິໄປໃສນີ້?
ແຂງ.
ເອີ ຊື້ນ້ຳແຂງ.
ຊື້ໃຫ້ແດ່.
ກໍມາເຮັດວຽກທາງນີ້ຕໍ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເນາະ ແລ້ວທາງນັ້ນແລ້ວກໍໄດ້.
ລາວວ່າເຂົາຂາຍໃຫ້ລາວຢູ່. ເອົາເງິນໃນຖົງຫັ້ນຕື່ມໃສ່ໃຫ້ກໍແລ້ວ 5,000.
ພາກັນໄປຊື້ນ້ຳກ້ອນບໍ່?
ໂອ້ ແມ່ເຖົ້າ
ຊື້ນ້ຳກ້ອນລົດນີ້ມີ.
ເອົາລົດໄປໃສຊະ? ເອີ ຢູ່ເຕົາຖ່ານ.
ຫົກມັດ ຍານາງໄດ້ຫົກມັດໜຶ່ງບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ໄດ້ຫົກມັດໜຶ່ງ.
ເອົາ ມື້ວານນີ້ເດ້ສະ ລວມທັງວານນີ້ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ວານນີ້ຂາຍ.
ເອີ ມື້ນີ້ອີກ.
ມື້ນີ້
ເອີ ເກັບມາໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ສາວທອງວ່າຊິຂັບລົດໄຖມາໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າ.
ເອີ ຂ້ອຍນີ້ເລີຍຊິຂັບ.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໃບຍານາງເພິ່ນ
ປ່າຕິ
ເກັບຂາຍມັດລະ 1,000 ເດີພີ່ນ້ອງ 1,000 ກີບໄດ໋ເນາະ ບໍ່ແມ່ນ 1,000 ບາດ.
1,000 ບາດຊິລວຍຈະເຖິງແນ່ເນາະ.
1,000 ບາດນີ້ລວຍເນາະແມ່ເຖົ້າເນາະ.
ແມ່ນ. ເອີ ມາແວ່ເອົາເມືອເລີຍ
ເດ້
1,000 ບາດຖືຢາກໍຕັດພື້ນເນາະ.
ບໍ່ຕັດພື້ນຂາຍແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ເອີ ເຈົ້າຈອດລົດໄວ້ຢູ່ພຸ້ນ.
ໃຜເນາະມານະບັດນີ້.
ປັບ
ໂອ້ ລຶ້ງແລ້ວເນາະ ໝາກສິບນີ້.
ບໍ່ປັບບໍ່ໄດ້.
ປະສົມໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เออ ซื้อน้ำแข็ง ไปเย็นเบิดมื้อแล้วว่า
โอ้ คือบ่ไปซื้อวานนี้ใกล้ๆ หนึ่ง
ว่านี่คือมันจะซื้ออะไร
เออ อย่าบ่ได้เฮ็ดเวียกหลายบ่กินบ่
โอ้
ย ใส่แล้วก็ได้โทรมาเนาะ เดี๋ยวโทรมา ผมมาหาโทร
<laughs>
ก็เลยยากเนี่ย มาอยู่ที่นี่ผู้บ่าวที่
ในรถบ่จ๊ะ นี่ในรถนะ
เออ สามไทย เรื่องเนาะ โอ้ย เหี้ย แต่
ยังอีกชั้นหนึ่งวันนี้หรือว่าพอแล้ว
เอาโต๊ะออกอีกชั้นหนึ่ง
อีกชั้นหนึ่ง โบกอีกชั้นหนึ่งแล้วเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไปปั่นลงคอเลย
ห้องน้ำแล้วแล้วพี่น้อง บาดนี้ก็ ขึ้นมาสิมาทางนี้เนาะ ขึ้นเลยบ่
นี่มาตรงห้อง
สิขึ้นมาโบกอยู่ทางเทิงนี่แหละพี่น้องเนาะ จับละเอียด เพิ่นก็เฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เนาะ เฮ็ดเกี่ยวกับห้องน้ำนี่แหละใกล้สิแล้วแล้วแหละ มาเบิ่งท่อเพิ่นเจาะใส่เรียบร้อย นี่ วานนี่แหละเนาะเพิ่นก็ เจาะใส่พี่น้องเว้าก็เว้าผิด <laughs> ใส่ท่อลอยท่อใหญ่บ่เพิ่นเอิ้น บรรยากาศก็แดดพี่น้องหากะแดดออกมื้อนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องอยู่บ้านแม่ตู้คำเหมือนคือเก่าเนาะทางสร้างเพิ่นกาไปเอา แผ่น ไม้เซลล่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นก็กินข้าวบ่นะแม่เฒ่ากินข้าวกับหยังนะ
กินข้าวแล้วมาเลย
เออเอาเลยกินเลย เพิ่นมาแต่เก็บใบยะนางเลาะมาเลยเนาะ <laughs> โดย มื้อนี้ก็อากาศแดดเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนทางสร้างเพิ่นก็เอาลงแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็เข้าไปเฮ็ดเวียกทางในพุ่นแหละเพิ่นจับ ให้มันละเอียดทางใน เก็บความละเอียดเนาะ โดยคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี